เมื่อวานนี้เรื่องกรณีที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะจับผิดตัวหรือเปล่า กรณีที่ยิงเจ็ตสกีที่เข้าไปช่วยเอ๊ะจริงเอ๊ะตอนที่เขายิงเนี่ยมันมีภาพ
ใช่ เป็นคลิปอะฮะใช่ก็คือที่
ตอนเกิดเหตุป่ะใช่ป่ะ ไหนๆลองย้อนหน่อยสิ
คลิปเจ็ตสกีที่จะเห็นเป็นตอนมืดๆแล้วเห็นไฟเขียวๆของเป็นไฟเจ็ตสกีอะ
เออเออเออ
ขับผ่านไปปุ๊บปรากฏชาวบ้านเขาก็ถ่ายเอาไว้จังหวะเจ็ตสกีผ่านพอดีนี่อันนี้แล้วก็เสียงปืนดังสามนัด
อ๋อ แล้วเมื่อวานนี้ที่กลายมาเป็นประเด็นช่องแปดเนี่ยอันนี้ด้วยความเคารพผมเชื่อว่าตำรวจเองเนี่ยทำเต็มที่อันนี้ขอให้เครดิตเขาหน่อยเพราะเอาจริงเขาเป็นเราเนี่ยคือมันก็คงต้องตามแหละว่าใครยิงมันมืดขนาดนี้จนกระทั่งเอาภาพเมื่อวานหน่อยที่เราไปเจอตอนแรกที่ทางท่านรองภาคเก้าเนี่ยคือพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ท่านแถลงข่าวเห็นบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือในเริงชัยถูกไหมฮะมีภาพเริงชัยไหมคนนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ อืมใช่ครับ เริง เริงชัยเนี่ยจะเป็นภาพตอนที่อยู่ในผังบอร์ดของเจ้าหน้าที่ใช่
ตำรวจ นี่ใช่ไหม
นี่อันนี้ครับ
เขาบอกอพอหลีเสียงยิงได้แล้วจ้ะเริงชัยเนี่ยบอกว่าเป็นคนยิงแล้วเริงชัยตอนนั้นอ้างว่าติดเกาะสามวันเกิดความเครียดสะสมแล้วน้ำเนี่ยมันกระทบกับตัวบ้านปรากฏว่าตำรวจเองก็แถลงว่าปืนที่ยึดได้เป็นปืนของญาติแล้วก็บอกว่าเป็นของน้อง
อืม
เป็นปืนของน้องแต่เริงชัยเป็นคนยิงคือความที่มัน เขาเรียกว่ายังไงดีความที่ปรากฏว่าเราดันไปเจอน้อง
อืม
แล้วก็ไปเจอญาติ
ใช่ครับ
คืออย่างทางล่าสุดเลยเนี่ยคือประเด็นก็คือก่อนหน้านี้น้องเขาเนี่ยคือใครนะ
น้องเขาเองเนี่ยชื่อว่าณัฐวุฒินะณัฐ
ณัฐวุฒิ
ใช่แล้วณัฐวุฒิเองเนี่ยสืบไปสืบมาทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เจ็ดเดือนเพิ่งประจำการ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ณัฐวุฒิเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจฮะ
อ้าว
สังกัดของอยู่
เอาไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยเอาเอาพอละพอละประเด็นก็คือ เดี๋ยวก่อน
อืม
เมื่อกี้ตอนจับเริงชัยท่านรองแถลงข่าวเมื่อวานนี้ไม่ต้องเล่าซ้ำไปดูย้อนหลังใน
ครับ
YouTube ช่องแปดกับลุยชนข่าวเริงชัยบอกว่าเขาเป็นคนยิง
ใช่
ไปไปมามาแม่ดันบอกว่าน้องยิง
อืม
ซึ่งถ้าน้องยิงน้องเป็นตำรวจ
ใช่ครับ
เอาซวยละสิฮะเดี๋ยวขอย้อนเสียงแม่หน่อยได้ไหมมีใช่ไหม
อืม มีครับ
แม่เนี่ยเขาพูดว่ายังไงนะ
จริงๆแม่บอกว่าใช่ลูกชายเนี่ยเป็นคนยิงจริงแต่คุย
ลูกชายก็คือ
ก็คือณัฐวุฒิคือคุยไปคุยมาตอนแรกนักข่าวไปคุยกับแม่เนี่ยเข้าใจว่านึกว่าเป็นเริงชัยเป็นคนยิงเราก็ไปหาแม่ปกติแม่ก็เล่าว่าเหตุการณ์เป็นยังไงสุด
อ้าว
สุดท้ายถามไปถามมาแม่บอกว่าคนที่ยิงก็คือณัฐวุฒิแล้วณัฐวุฒิก็คือบอกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยมีอาวุธปืนด้วยเห็นบอกเขาเกิดความเครียดที่ว่าตอนกู้ภัยเนี่ยขับเรือผ่านขับเจ็ตสกีผ่านแล้วเรียกให้ช่วยคนงานที่บ้านไม่มีใครช่วยเลยเขาก็เลยโมโห
อ่า แต่เขาไม่ได้กะจะยิงคนเหมือนยิงขึ้นฟ้าเอออันนี้ให้ความอย่างนี้คุณผู้ชมเอาเปิดภาพแม่เต็มๆหน่อยคือเมื่อวานนี้ที่มันกลายเป็นเรื่องอลหม่านเนี่ยนะฮะแล้วคนทำข่าวผมว่าเนี่ยอย่างไทยรัฐด้วยใช่ไหมที่ตามแบบ
ใช่ยิงขึ้นฟ้า ใช่ครับ
ทุกคนก็คงงงกันหมดเอ๊ะสุดท้ายระดับที่ตำรวจแถลงว่าเป็นเริงชัยแต่แม่บอกแต่ตำรวจอย่างนี้ตำรวจบอกเริงชัยรับสารภาพแต่ไปเอาปืนน้องมาส่วนน้องเขาเนี่ยเป็นตำรวจแม่ดันบอกน้องนั่นแหละยิง
อืม
ซึ่งปืนก็คือปืนของน้อง
อืม
ก็คือณัฐพลเอ๊ะณัฐอะไรนะ
ใช่ ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิณัฐวุฒิณัฐวุฒิเป็นคนยิงนี่คือแม่พูด
ใช่ครับ
แล้วแม่ก็เสียใจ
อืม
อ่ะขอย้อนเสียงแม่หน่อยได้ไหมเพราะเรื่องนี้ตำรวจกลางบอกว่าไม่ผิดจับถูกแล้วแต่แม่เมื่อวานจะบอกว่าณัฐวุฒิก็คือตำรวจเป็นคนยิงอ่ะเปิดเสียงแม่หน่อย
ครับ
ไม่ใช่ยิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ อืม เพราะคือที่ว่ายิงนั้นคือคนมันเจ็บอยู่ข้างในค่ะ อืม เจ็บหนักแล้วก็กัดนิ้วหักหมดเลยค่ะเนี่ยก็เลยยิงขึ้นฟ้าอยากให้เขามา
ครับ
อ่า
อยากให้มาช่วย
ใช่
อืมคือตอนนั้นเจ็ตสกีผ่านมาพอดี
เออ ผ่านพอดีนะคะ โอเคเขาว่าไล่ยิงเขาไง แต่ประเด็นจริงไม่ใช่นะคะ
ครับ
อืม ขอโทษด้วยนะคะ อืม
เรา
นี่ขอโทษด้วยนะคะอืมอืมนี่แล้วคุณแม่ก็เงยหน้ามองอืมอืมล่าสุดอะเทียบคำคำชี้แจงเดี๋ยวนี้ทั้งสามคนอ่ะเปิดเปิดเพจขึ้นมาเลยจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคืออย่างนี้ด้วยความเป็นธรรมเนี่ยคือวันนี้ทีมข่าวเราก็เลยตามหน้าบ้านอ่ะเปิดหน้าบ้านก็ได้แล้วเดี๋ยวจะให้เปิดคำพูดแต่ละคนพูดว่ายังไง
อืม
วันนี้นริศเนี่ยก็เลยไปตามที่หน้าบ้านปรากฏไม่เปิดประตูออกมาแล้ว
ใช่
วันนี้ไม่ออกแล้วนี่อันนี้คือสามคำอ่ะทีมงานเดี๋ยวเปิดภาพใหม่ด้วยแล้วกันนะ
อ่า
ใครเนี่ยเทียบกับใครบ้าง
สาม คือสามบุคคลที่มีการตอบเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือมีเริงชัยที่ไปให้การรับสารภาพมีแฟนสาวของเริงชัยที่เราไปสัมภาษณ์แล้วก็มีแม่ของเริงชัยซึ่งก็เป็นแม่ของณัฐวุฒิด้วยที่เป็นเจ้าของปืนเริงชัยไปให้การบอกว่าผมเป็นคนยิงจริงๆเครียดสะสมเพราะต้องดูแลพ่อเลี้ยงชาวเมียนมาที่ป่วยผมเรียกกู้ภัยให้มาช่วยพ่อเลี้ยงเขาไม่ได้ยินผมก็เลยใช้ปืนยิงลงน้ำอันนี้ที่เขาไปให้การกับเจ้าหน้าที่สองก็คือแฟนสาวของเริงชัยบอกคนที่ใช้ปืนยิงอ่ะคือณัฐวุฒิ
อ่า อ้าว
น้องเริงชัยไม่ใช่เริงชัยนะเพราะตอนนั้นณัฐวุฒิหนีน้ำไปกับแม่ส่วนเริงชัยติดอยู่กับหนูและพากันหนีไปอยู่ที่บนหลังคารถตู้ที่อยู่คนละฝั่งถนนกัน
อ้าว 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 แป๊บหนึ่ง แสดงว่าแฟนเริงชัยก็โบยไปที่ณัฐวุฒิ
ถูกต้อง
อ้าวตายแล้วแล้วมันอะไรกันวะเนี่ย
อืม
ประเด็นคืออย่างนี้อย่าลืมว่าคนเป็นตำรวจถ้ายิงเนี่ยตำรวจจะซวยหนัก
ครับ
แต่ประเด็นก็คือถ้าเป็นชาวบ้านอ่ะครอบครองอาวุธปืนอ่ะก็มีอาวุธปืนถูกต้องถูกไหมเพราะรองผู้การบอกเองปืนเขาถูกต้องนะเออปืนเขามีทะเบียนคำถามคือยิงปืนในที่สาธารณะ
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างเงี้ยคือถ้าตำรวจโดนอันนี้มันจะหนักหรือเปล่าทางราชการแต่ถ้าเป็นชาวบ้านโดนอ่ะไม่แน่ใจศาลอาจจะรอลงอาญา
ครับ อืม
หรืออาจจะปรับแต่ประเด็นก็คือเมื่อบอกว่าไม่ใช่ตำรวจยิงแต่เป็นเริงชัย
อืม ครับ
แต่มันมาเปาะตรงที่แม่ดันบอก
ใช่แม่ก็บอกว่าคนยิงในวันเกิดเหตุก็คือลูกแม่แต่ไม่ใช่เริงชัยนะคือณัฐวุฒิลูกคนเล็กขณะนั้นคนงานในบ้านเนี่ยเกิดอาการชักแล้วก็กัดลิ้นตัวเองณัฐวุฒิเขาเป็นตำรวจ แม่พูดเองอะสังกัดก็คือในสังกัดภูธรภาคเก้าแต่ไม่ได้บอกโรงพักนะ
อ่า
สังกัดที่มีการแถลงข่าวนี่แหละ
เออ
เพิ่งบรรจุได้เจ็ดเดือน
อ่า
อยากช่วยจึงตะโกนเรียกกู้ภัยให้ช่วยแต่เจ็ตสกีขับไวแล้วเขาไม่ได้ยินลูกเลยโมโหแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อตั้งใจจะเรียกกู้ภัย
คุณผู้ชมครับคือมุมหนึ่งก็เข้าใจอันนี้แต่ต้องบอกก่อนตำรวจเขาไม่ได้จงใจจะยิงคนนะ
ครับ
คือเขาอยากให้ช่วยคนในบ้านแสดงว่าคนในบ้านเนี่ยคือเจ็บป่วยจริงๆแต่คำถามคือแล้วทำไม
อืม ครับ
แต่ละคนในบ้านถึงพูดไม่ตรงกันอันนี้ด้วยความเคารพเป็นการตั้งข้อสังเกตเป็นเพราะถ้าบอกตำรวจยิงตามที่แม่บอกโทษมันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นตำรวจทำจริงๆนั่นก็หมายความว่าตำรวจไม่ได้ยิงคนแต่คงจะยิงเพื่อให้กู้ภัยได้ยินเรื่องมันอยู่ประมาณนี้อ่ะเปิดภาพบ้านวันนี้หน่อยสินักข่าวเลยไปถามบอกแม่แล้วเมื่อวานที่พูดกับวันนี้แม่จะการันตีไหมอ่ะภาพบ้านวันนี้หน่อยปรากฏว่าไปตะโกนเรียกบอกเงียบไม่มีเสียงตอบรับ
ครับ อืม อืม
จากเสียงนักข่าวที่ท่านเรียกเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับก็คือล่าสุดเนี่ยไปมาวันนี้ฮะตอนที่ไปถึงเองเนี่ยที่หน้าบ้านก็คือบ้านหลังเดิมนี่แหละที่เราไปเจอคุณแม่อันนี้คือภาพของเมื่อวานนะ
เจอไหม ไม่ไม่ทีมงานต้องเปิดภาพใหม่นะทีมงานภาพใหม่
ภาพวันนี้ภาพวันนี้
ภาพใหม่ครับไม่เอาภาพเก่าฮะ
อืม
โดยวันนี้เองเจอหรือเปล่า เห็นบอกเอาย่อๆเลยไปหน้าบ้านเพราะว่าบ้านปิดเงียบอันนี้ภาพเก่านะฮะที่กำลังขึ้น
ครับ
แต่หน้าบ้านไม่ได้ล็อกกุญแจประตูแง้มเอาไว้เล็กน้อย
อืม
มาไหมภาพ มีไหม อ่ะแล้วยังไงต่อไอ้
อืม ก็คือวันนี้เนี่ยนาริศเองเขาก็เลยไปมาพอไปเสร็จสับปุ๊บเองเห็นบอกว่าตอนที่ไปถึงนี่นี่อันนี้
เอออันนี้ของใหม่
คือแง้มเอาไว้เราก็ไม่กล้าง้างเปิดอะเนาะเราก็พยายามตะโกนเรียกอยู่ด้านนอกแล้วก็คือข้างในเนี่ยเหมือนน่าจะมีคนอยู่
นี่ อ่ามีเสียงนาริตะโกนด้วยนี่
อ่ะลองดู
อันไหนมีไหมอ่ะเปิดเปิดเสียงมาเลยเปิดเสียงนาริตตะโกนเรียกแม่
สวัสดีครับ โทษเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อย
ได้
แล้วก็ยืนยันว่าเออไม่ใช่นะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แม่สวัสดี
นี่เงียบ บอกแม่หวัดดีนี่ นาริตนะเรียกเรียกแหล่งข่าวไม่มีหางเสียงแม่ตกใจนะแม่ไม่ออกมาดูเลยนะ
ก็เจอกันแล้วไงเผื่อแบบคุ้นชินกันเมื่อวานนี้
เออความจริงอะแม่แม่หวัดดี แม่บอกกูไม่ออกแล้ววันนี้นี่ฮะคุณผู้ชมฮะแม่ไม่ออกจริงนะอันนี้ไม่ได้แต่งเองแม่ไม่ออกหรือแม่อาจจะไม่อยู่บ้านแต่ไม่อยู่บ้านทำไมแง้มประตูขนาดนี้คุณผู้ชมฮะอ้าวไม่เป็นไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็แค่เป็นการตรวจสอบของสื่อ
ครับไม่มา ครับ